สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับวันนี้นะครับผมก็มากับลูกซอง Magic Tile นะครับหรือว่าลูกซองคู่กระสุนไม่จำกัดนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาลุยในโหมดมัมมี่คลาสสิกกันนะครับ มีมัมมี่เป็นอยู่นะผมเลยนะครับเมื่อกี้นะครับขอเปลี่ยนมีดหน่อยละกันนะครับ มีดเท่จังอะเพ่ ไปครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะได้ไล่ยิงมันนะครับมัมมี่นะครับ อยู่ไหนผมจะไล่ยิงให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ฟาโรห์ไปทั้งหมดสามตัวนะครับ มา หาเลยเพื่อนรออะไรอะนะครับอย่าไปกลัวนะครับ ลูกซองตัวนี้ค่อนข้างที่จะเกรียนมากๆนะครับยิงเด้งไกลแถมกระสุนไม่จำกัดด้วยนะครับ มาดิ มาดิ เนี่ยสามารถยิงฆ่าได้เลยนะตรงๆนะครับอุ้ยไอ้เหี้ยกูตาย เพื่อน เพื่อน ทำไมเพื่อนไม่กันให้เราเลยอ่ะเพื่อนนะโหล ตายไปหนึ่งครับ สวยครัช มา ไล่ตบก่อนนะครับเมื่อกี้ผมเล่นพลาดด้วยแหละนะครับนิดหน่อยนะครับ โอ้นี่เล่นปืนไฟเล่นปืนบอม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจนพี่เจน ตายไปหนึ่งครับ มา ลุยเลยครับอยู่ยาวไว้นะครับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแก้มือเอ้าเชี่ยบอมตายแล้ว What the fuck <laughs> อะไรวะเนี่ย นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาแก้มือตานี้เอาก็ได้นะครับมา ลุยนะครับเมื่อกี้ผมประมาทด้วยแหละนะครับไม่ได้มองหลังนะครับ ใครเป็นผมไม่เป็นอ่ะ โอเคตรงนี้ไม่มีใครเป็นนะครับอ๋อข้างล่างเป็นนี่ไง สวยครับอัดไปเลยนะครับ มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ไม่ต้องขึ้นมาครับไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา เออมาดิ เด้งไปไหนแล้ววะน่ะ เด้งมั่วหมดเลยนะครับ มาดิ มาดิ <laughs> ถ้าเวียนหัวต้องขออภัยนะครับโอเค โหอะไรบ้างเอาบอมจีจีมาเล่นด้วยนะครับแล้วห้องนี้ไม่โนด้วยไงประเด็นอะ สนุกมันเลยแหละนะครับบอมจีจีเนี่ยนะครับ มา วิ่งมาเลยครับ เออ อ่ะเด้งดึงไปเด้งดึงไป เฮ้ยโอ้ โอเคครับ อัดไปนะครับ ยิงไม่ได้เลยนะครับกระสุนไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับสาดไปเถอะนะครับ ขอแค่ได้สาดนะครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งครับ เฮ้ยเชี่ยตก ไม่เป็นไร ไปขึ้นใหม่นะครับไม่ยากไม่ยาก นะ อัดไปเลยก็ได้นะครับ มีฟาโลขึ้นมาปะ สวย ปึ๊บ เด้งไปนู่นครับเด้งไปนู่นไม่ต้องมาตบผมอ่าสวย หนีไปไหนแล้ววะ ล่าดิครับอย่างเงี้ย เฮ้ย โอ้ยเกือบตายเหี้ยกู มาดิ มาดิตายหนึ่งครับ ยังไงดียังไงดีเราอ่ะนะครับ ยังไง ยังไง สวย อุ้ยหน้ามันสั่นยิงไม่ทันนะครับ ออกมารู้ไหน จะเอ๋ <laughs> จะมาเลี่ยมกับผมหมอ เพื่อนมันอยู่ตรงนี้เพื่อน ทำอะไรครับ สวยตายครับเรียบร้อย มา ล่าเลยครับ เอาให้สุดนะครับอย่าไปหยุดนะครับ บนหอมีปะวะ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูพร้อมกันนะครับคุยกับใครวะกู คุยคนเดียวแล้วครับล่าสุดนะครับ เคบนหอไม่น่ามีนะครับ ฮึบตอนนี้ก็ไม่มีวะ ไปแอบไหนของมันวะมัมมี่ เฮ้ยผมวิ่งจะทั่วแมปแล้วนะยังไม่เจอเลยครับ ผมรู้แล้วอยู่ไหนตอนแรกผมเห็นตอนต้นเกมอยู่นะไม่รู้ตอนนี้มันจะอยู่หรือเปล่านะครับนี่ตรงนี้ อ้าวไม่มี เฮ้ยมันหายวะมัมมี่หาย ไอ้เหี้ยนี่มัมมี่แอบคนของแท้เลยครับทุกคน <laughs> ถ้าหอไม่มีใช่ไหม เฮ้ยเจอตัวหนึ่งครับ นี่แตก เฮ้ยโอ้โหเกือบตายครับ ล่วงไปล่วงไป โอเคครับก็ชนะไปแล้วนะครับรอบนี้นะครับชิวๆครับ เล่นตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอบล็อกคนก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆอยากถ่ายด่านอื่นบ้างนะแม่งเจอแต่ด่านวิหารฟาโรห์นะครับผมบอกเลยแม่งโคตรน่าเบื่อ จริงๆอยากถ่ายด่านโกดังอะไรเงี้ยนะครับแต่ไม่มีด่านให้เล่นเลยนะครับ โอเคตรงนี้ไม่มีใครเป็นนะ ตอนนี้มีเป็นทั้งหมดสามตัวนะครับเออคนก็เริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับ คนนี้เอาสไนมายิงเลยเหรอ ใจนายแม่งได้ว่ะ คารวะเลยครับเอาสไนมายิงมัมมี่นะครับสไนตัวนี้ก็มีผมก็มีนะตัวผมก็มีเนี่ยกระบอกเนี้ย กระสุนไม่จำกัดด้วยนะครับ โกงจัดนะครับ แต่ว่ามัมมี่มันจะไม่ล่าเลยหรือไง อย่างนี้เราก็ต้องล่ามันนี่ครับเราก็ล่ามันแทนไง นะครับ โอเคเพื่อน อุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนยิงเด้งมาโดนผมไอ้เหี้ย นี่ไงตายไปซะนะครับยิงเด้งมาโดนคนอื่นรับกรรมไหม ตายไปสองตายไปสอง โหแล้วเลือดผมเหลือพันสาม โอ้ตายครับเรียบร้อยรออะไรอะ โหเหลือร้อยหนึ่ง เอาเป็นว่าผมไม่น่ารอดนะครับตัดไปตาต่อไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ก็คนชนะไปนะครับมาเดี๋ยวลองดูตอนนี้แล้วกันนะครับ โอ้ยผมเป็นมัมมี่เชี่ย เดี๋ยวตัวปุ๊บปีปืนบอมก่อนแล้วกัน ตายไปหนึ่ง ดักข้างล่างครับดักข้างล่าง เดี๋ยวมันต้องมีคนวิ่งขึ้นหอมาแน่นอนนะครับ นี่ไงไม่มองทางไม่มองเอ้ย ตายไปเฮียผมเกือบตาย โอ้ที่ผมเงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเน้นอยู่นะครับ เฮ้ยจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน <laughs> เดินติดเสา แตกเงี้ยแตกแน่นอนนะครับ เฮ้ย วิเฮียแม่งยังหันมายิงผมอีก สองทางจะยิงไงอ่ะมาดิ เดี๋ยวจะยิงไงจะยิงไงสองทางเว้ย เดี๋ยวกระสุนก็หมดนะครับ จะเอ๋ดักทางดักทางเฮ้ยตกจะตกนะโอ้โหตกไอ้เหี้ย เอายังอยู่ที่เดิม ฮึบ ตายไปนะครับเรียบร้อยสวยครับ บนหอตัวนึงครับบนหอตัวนึงเห็นไฟฉายนะครับ นี่ไง เจอแน่นะครับหอเหงานะครับโดนโดน โอ้ยเหี้ยจีจีเหรอโอ้จีจีว่ะทุกคนนี่ผมจะขึ้นไปยังไงอะกลัว <laughs> กลัวว่ะเหี้ยขึ้นไปยังไงเดี๋ยววะเนี่ยกูตายแน่นอนอะ โอ้โห รอ F cooldown ก่อนแล้วกันนะครับ คือ F ไม่ cooldown ผมไม่เห็นภาพที่เราจะเข้าไปตบมันได้เลยอะ โอ้เด้งมานี่แล้วครับล่าสุด เฮ้ย โอ้โหเม็ดเดียวผมตายเลยอะเหี้ยตายเนี่ย จะขึ้นไปยังไงเดี๋ยววะเนี่ย สวัสดีนะครับ <laughs> ไม่รอดว่ะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราเล่นบักบี้เหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่ตอนนี้คนในห้องอ่ะมันตีกันแล้วนะครับเรื่องบอมจีจีเนี่ยนะครับว่าควรเล่นหรือไม่ควรเล่นนะครับ หมดไปห้าพันเล่นได้เถอะ <laughs> บอมจีจีนี่หมดไปห้าพันเลยเหรอ ทำไมแพงจังวะผมคิดว่ามันจะอยู่ประมาณสองสามพันนะครับ คนนี้เขาหมดไปห้าพันเลยนะครับ สุดจัดนะครับ <laughs> โอเค เนี่ยแล้วก็มีกันเต็มห้องนะครับบอมจีจีนะครับ คนเล่นเป็นมัมมี่ก็จะท้อๆหน่อยนะครับเพราะมันยิงโคตรแรงนะครับแล้วกระสุนไม่มีอยู่สามสิบกว่านัดอะนะครับ แม่งเอามัมมี่อยู่หมัดเลยนะครับบอมจีจีเนี่ยนะครับ มา เตรียมลูกซองครับ เตรียมประจันบานเลยนะครับตอนนี้มัมมี่เป็นกันเยอะแล้วนะครับ คนเหลือสี่คนนะสามคนข้างบนนี้นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งไม่รู้วิ่งเล่นไหนนะครับ ทำอะไรครับไม่ต้องปีนขึ้นมาไม่ต้องปีนขึ้นมาไม่ต้องอยากโดดอะมัมมี่อะนะครับ ไม่ต้องอยากรู้อยากเห็นนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเอาต้านไปนะครับเนี่ยจะโดดได้ปะล่ะก็วิ่งมาดิ นะครับ เอาก็วิ่งมาดิครับวิ่งมาก็เด้งใหม่ วิ่งมาก็เด้งใหม่ เฮ้ยขวามาแล้วว่ะเฮียตายโหงมาเนี่ยกู ตายครับเรียบร้อยครับฟาโล เด้งไปนู่นเด้งไปนู่นครับไม่ต้องขึ้นมาครับ <laughs> ผมบังเพื่อนเพื่อนตายปะเนี่ย รอดแหละ โอเคยังรอดอยู่ เนี่ยครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว จริงผมว่าผมอยากลงไปเล่นกับมัมมี่ว่ะลงไปล่ามั้งเลยไหม เอาจะวิ่งอะไรของคุณนะครับมาดิมาใหม่ดิ มาดิก็เด้งมานะครับเด้งมา ไม่ต้องขึ้นมาครับ มา ขึ้นมา อุ้ยเชี่ยตกใจ ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ มันต้องล่าครับอย่างนี้มันต้องล่านะครับผมขอล่อตีนแป๊บนึงนะครับ มิจ๋า ฮึบ ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา วิมาแล้วมันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้ว มาเด มาเด ตายปะ วิกระสุนหมดกระสุนหมดเฮ้ยเชี่ย โอ้โหย รอดได้ไงวะ ลงไป ลงไปลงไป ไม่ลงก็เด้งไปนะครับไม่ลงก็เด้งไปเออนั่นแหละสวย นะครับ มาเด ให้มามี่หมดห้องเลยนะครับเอาผมไม่ลง นะครับ <laughs> โอเค วิหนูก็แฟด หลบก่อนเลยนะครับระแวงครับคนในห้องไม่ชอบปาแฟด ขออนุญาตบล็อกก่อนนะครับ เป็นบ่อ โอเค นี่ไง มีคนเป็นครับคุณตำรวจมีคนเป็นนะคุณตำรวจ จีจียิงมันดินั่นแหละนะครับ โอ้พอมันเป็นปุ๊บมันยืนนิ่งเลยทุกคน ผมไม่ตายด้วย เรียบร้อยตายแล้วครับ อะไรวะตีอะไรกันวะในห้องเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ โอเค เหลือมัมมี่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเราล่ามั่งเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผม อยู่ไหนวะในโรงเหรอ นี่ไงอยู่ในโรงชิบหายแล้วกูตายโอ้กูตายเหี้ย อันนี้เล่นปืนอะไรอ่ะ อันนี้เล่นปืนอะไรอันนี้เล่นปืนอะไรครับมาดีครับ เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวผมอ้อมไปทางให้นะครับเราต้องอ้อมไปอีกทางนะครับ มา วิ่งอ้อมเลยครับ เออ เฮ้ยโอ้โหเหี้ยแม่งเห็นผมอีก แล้ว skill F ผมไม่มีด้วยนะครับ โอ้แตกดีเงี้ยโอ้เรียบร้อยครับ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ยังไงก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคนมันเริ่มแบบเล่นของเกรียนกันเต็มห้องกันเนี่ยนะครับ ยังไงใครชอบฝากไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ